แต่เสียงผิด
แต่ว่าการออกเสียงมีผิด
ผิด
มีผิดด้วยมีเพี้ยนด้วย เพราะนั้น
ค่ะ
ตัวแรกก่อนเลยค่ะ ออกเสียงเลยค่ะ
ตัวแรกนะคะ
อืม
ไม้กะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็ไม้อีกค่ะ
ค่ะ
ไฟเตี้ย
ค่ะ
ไฟเต้ง
ไฟเต็ง
ไฟไฟเตะ
เขียนด้วยดิเขียนดิเขียนตัวเองชี้อย่างเดียวตัวเองไม่เขียนหรอครับ
ไฟไฟ
จะได้จะได้ดูด้วยเห็นชัดนะ
เห็นชัดค่ะ
โอเค
ไฟตรงนี้อ่านว่าไฟเปี้ย ปอปา
ไฟเตี้ย
นึกถึงคนตัวเตี้ยๆ
ไฟ
แต่ว่าออกเป็นปอปาก็คือไฟเปี้ย
ไฟเตี้ย
ค่ะ เคยมีนักเรียนจากสำนักอื่นมาเรียน เรียก เรียกเปี้ยตลอดเลย เรียกเปี้ยเราไม่ เราบอกของเราใช้ไม่ได้ ของเราต้องเปี้ยก็คือเปี้ย
เตี้ย
ค่ะ
ไฟเตี้ย
ส่วนอันนี้ นึกถึงไฟเต็ง
ไฟเต็ง
ค่ะ เต็ง ออกเสียงเต็ง
เคยเล่นหวยไหม
เต็ง
ตัวเต็ง
ตัวเต็งตัวเต็งโอเค
อ่า
ตัวเต็ง
นั่นแหละค่ะ
ตัวข้างบนน่ะตัวข้างบนน่ะ
ออกเสียงตัว ออกเสียงตัวเดียวกัน
ตัวเต็ง
โอเค
ไฟเต็ง
ค่ะ ตัวนี้ออกเสียง
ดินโบ
ไม่
ดินโบ
ไม่ใช่โบ
ดินโบ โบโบแม่
ใช่ มันออกไม่เอกก็คือโบ
โบ
ค่ะ
ดินโบ
โบนะ ไม่เห็นออกเสียงเพี้ยนเป็นโบไม่ได้นะ
โบโบ
โบมันความหมายเพี้ยนไปเลย โบนะคะ ตัวนี้คือโบ
โบ โบ ดินกี้
อ่า อันนี้ถูกต้อง อันนี้ออกเสียงถูกต้อง อันนี้ทอง
ทองแก่
อ่า อันนี้ออกเสียงถูกต้อง ตัวนี้คะ
ทองซิง
ค่ะ
น้ำหยิม
น้ำ หอยออิมอหยิม
หมอหยิม
เพราะมี
แล้วก็
รุ่นพี่มาเรียนเรียกยิ้มตลอด เราก็ไม่ยอม
น้ำกุ่ย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
น้ำกุย ทีนี้ราศีฟ้าเนี่ยมันมีอยู่ห้าธาตุ
อันนี้เรียกก่อนว่าราศีฟ้า
ทั้งสิบตัวนี้นะคะ สิบตัวนี้ เรียกว่าราศี ฟ้า
บน
อ่า
อ๋อราศีฟ้า
หรือราศีบนได้
ค่ะ
แต่จะมีแค่ห้าธาตุ
ภาษาจีน
ก็คือเจ๊กหนอซาสีโง
หมู
ค่ะ ก็คือ ลักษณะ ของไม้ ลักษณะของไฟ ธาตุของดิน ธาตุของทอง และธาตุของน้ำ ทั้งหมดมีทั้งหมดนี้นะคะ ห้าธาตุ ห้าธาตุสิบราศีฟ้าหรือสิบราศีบน
ค่ะ
โดยไม้กะเนี่ยจะเป็นพลัง หยาง ตัวนี้พลังหยางนะคะ ไม้อีก
นิมไปดูน้องหน่อยสิ
ไม้
อย่างนะคะ
ค่ะไม้อีกพลังหยิน
อืม
ไฟเปี้ยพลังหยาง ไฟเต็งพลังหยิน ดินโบโบนะคะโบพลังหยาง ดินกี้ก็พลังหยิน
ค่ะ
ทองแก่พลังหยาง ทองซิง พลังหยิน น้ำหยินพลังหยาง น้ำกุยพลังหยิน จะมีพลังหยางห้าพลังหยินห้า
ไม่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสงสัยอะไรคะ
ไม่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 
ไม่สงสัยนะคะ คือเคลียร์นะสิบราศีฟ้ามีแค่ห้าธาตุ
ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วแต่ละธาตุมีพลังบวกพลังลบ
ลำดับ
ค่ะ
ก็คือ
ลำดับ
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 หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะอ๋อ ลำดับของไม้กะก็คือหนึ่ง ค่ะ ไม้อีกคือสองเปี้ยสามเต็งสี่ ดินโบห้าดินกี้หก ทองแกเจ็ด ทองซิงแปดน้ำหยิมเก้า น้ำกุยสิบ จะสังเกตว่าตัวขี้เนี่ยเลขขี้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า จะเป็นพลังหยาง หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าพลังหยางเลขคู่หรือสองสี่หกแปดสิบ
พลังหญิง
พลังหญิงค่ะ สมาธิดีมาก
ป๊าป๊าไปไหนเนี่ย
ค่ะเพราะนั้นราศีฟ้าเวลาผูกดวงมันจะอยู่ข้างบน มันจะอยู่ด้านบนเช่นดวงของกิฟ <laughs> โอเคหยุดก่อนไหม โอเค
ไม่เป็นไรค่ะเรียนได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเค ถ้า ดังดวงของกิฟอ่ะ มันจะมีตัวข้างบน ก็คือปีเดือนวันเวลา ตรงนี้เรียกราศีฟ้าหรือราศีบน
อ๋อค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้ตัวราศีล่างเนี่ยมันจะแทนค่าได้หลายอย่าง ราศีล่าง ราศีดิน ให้ออกเสียงก่อนค่ะให้อ่านให้อ่านออกเสียงก่อน
อืม
ค่ะ
ตัวที่หนึ่ง
จื้อค่ะ
เจอตัวที่หนึ่ง
ทิว
อ่านออกทิว
ทิว
<laughs>
ทิวทิวทิว
อ่าทิวนะทออีวอทิวเหมือนกันแหละแต่มีไม้เอกเลยต้องออกเสียง
ค่ะ ทิว
ทิว
ค่ะ
ค่ะตัวที่สามคะออกเสียงว่า
อ๋อ เอียง
อ้าว
หนูดีหนูดีเลยอ่ะหนูดี
<laughs> หนูดีออกเสียงเอียงลำบากมาก <laughs> อ่าตัวที่สี่คะ
เบ้า
เออเบ้า ตัวที่ห้าคะ
ซิง
อ่าออกเสียงเป็นซิงค์น้ำนะโอเคถูกต้องตัวที่หกคะ
จี
จี ตัวที่เจ็ดคะออกเสียง
งง
เนี่ยตรงเนี้ยเพี้ยนละ
งงงง
นึกถึงเวลาคนโง่นะ โง่แต่ว่าออกเสียงมีวอแหวน
โง่อ๋อโง่
โง่
โง่โง่
ค่ะ ออกเสียง
โง่เออ
ออกเสียงมีวอแหวนด้วยโง่
โง่ ดี
ค่ะโอเคตัวที่แปดก็คือออกเสียงบออีบีไม่เอก อ่านว่าบีโอเคตัวที่เก้าค่ะว่ามาเลย
บี ซิม
ค่ะโอเคซิม ตัวที่สิบ
อิว
อิ้วนี่เป็นน้ำมัน
ใช่
สำนักเราออกว่าอิ่ว
อิว
อ่า
อิว
ถูกต้อง
อิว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 
อิ่วเป็นไม้โทอิ่ว
อ๋อไม่โทรใช่ไหม
ค่ะอิ่ว
อิว
ตัวที่สิบเอ็ดออกเสียงคะ
สุก
อ่าถูกต้องอันนี้ออกสุกชัดเจน ตัวที่สิบสอง
ไห่
อ่านว่าไห
ไห
ก็คือพวกตุ่มน้ำพวกไหนะ
อ๋อไหใบมันไหไห
อ่าหอไอไหนะ
ไห ไห
เมื่อกี้ที่ จำเสียงได้ว่ามีเสียงเพี้ยนเพี้ยนก็คือตัวนี้ ตัวนี้
แต่ตัวสุดท้าย
อ่าเพราะนะ
แต่ก็ตัวที่สองนะคะตัวที่สองก็เอ๊ะ
อ่าใช่ใช่เพราะนั้นหกสิบสองตัวอ่านผิดไปห้าแล้วออกเสียงเพี้ยนไปห้าแล้วไม่ได้ต้องออกเสียงจนมันถูกต้อง
ทิว ทิว ทิวทิว
ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จื้อ
จอจือไม่โทจื้อ
เออจื้อ
จื้อ
จื้อ
ทิว
ทิว
ค่ะทิว
เอี้ยง
<laughs> มันมีนกเอี้ยง
เอียง
<laughs> มันมีเออใช่มันออกไม่ตรีออกเสียงเอียงค่ะเอียง
เอียง เอียง
จื้อทิวเอียง จื้อทิวเอียง
จื้อจื้อทิ่วเอียง
ค่ะจื้อทิวเอียง ต่อเลยค่ะเบ้าโอเคจื้อทิวเอียงเบ้า
เบ้า ซิง
สิงค่ะ
จี
จีถูกต้องค่ะ
โง่
โง่ถูกต้องค่ะ
ดี
บีถูกค่ะ
ซิม
ซิมถูกค่ะ
อิ่ว
ค่ะอิ่วถูกค่ะ
สุก
ค่ะ
ไห
อ่าถูกต้อง ทีนี้ราศีล่างทั้งสิบสองตัวนี้นะคะ จะแทนนักกษัตริย์ แทนนักษัตริย์ตั้งแต่ชื่อนี้ตัวแรกก็คือจะแทนด้วยปีชวด เดือนชวดวันชวดหรือเวลาชวด ปีเดือนวันนักษัตริย์อยู่ข้างล่างนะคะ ก็คือชวด จื้อคือชวด ทิ่วคือฉลู
ฉลู
เอียงนะคะ เอียงก็คือขาน
ขาน
เบ้าก็คือ
เถาะ
เถาะ เบ้าคือเถาะสิง
มะลง
สิงก็คือมะโรง จี
มะเสง
ค่ะจีก็คือมะเสง โง่
มะมิ มะเมีย
โง่ก็คือมะเมีย บี
มะแม่
ค่ะบีคือมะแม่ ซิม
วอก
ซิมก็คือวอก อิ่ว
ลากา
อิ่วก็คือระกา สุก
จอ
สุกก็คือจอ ไห
กุลค่ะ
ไหก็คือกุล เวลาเขียนรูปดวงเนี่ย โป๊ยหยี่มันจะประกอบด้วยแปดตัว ราศีบนมีสี่ราศีล่างมีสี่ จำดวงของกิฟได้ไหมคะ
อืม
เพราะว่ากิฟเกิดปี
จี มะเมีย
ค่ะเพราะนั้นเวลาอ่านจะอ่านคู่ว่าปีแกโง่
ปีแกงู
ถูกไหมคะเราแทนเราแทนเราแทนที่ด้วยทองแกตัวนี้ อ่านว่าปีแกโง่ เอานะคะ
อืมปีแกงู
แปดตัวมันจะมีสี่ช่อง ช่องตัวนี้ช่องนี้นะคะก็คือแทนที่ปี ปีที่เกิด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่องตรงนี้แทนเดือน แทนวัน และช่องริมสุดนี้แทนเวลาหรือยามเกิด เพราะนั้นเวลาถามว่ากิ๊บเกิดปีอะไรกิ๊บก็บอกว่ากิ๊บเกิดปีแกโง่
แกงูแกงู
เดือน ค่ะเดือนเดือนอะไรเดือนเดือนแล้วก็อ่านทองซิงใช่ไหมเดือนซิงแล้วก็จีอย่างเงี้ย
ซิงจี
วันวันก็คือเกิดวันซิงจี
ซิงจี
เวลาก็คือเวลาซิงเบ้า จะแทนตัวอักษรข้างบนเนี่ย เป็น ราศีฟ้าห้าธาตุอยู่ข้างบน ส่วนข้างล่างจะเป็นนักษัตร